ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรอบที่2นะครับ หน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับรีวิวรอบที่2วันนี้ก็ ส่งงานให้ พี่ธัญบูรณ์นะครับ พี่ธัญบูรณ์นะครับ ตอนนี้พี่เขาสั่งเป็นกระบอกที่2นะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ กระบอกแรกจะเป็นประดู่นะครับสำหรับกระบอกนี้จะเป็นพี่เขา เน้นชิงชันครับไม้เกล็ดแดงนะครับชิงชันทั้งลำนะครับนี่เนาะ ตัวนี้เนาะ ไม้เกล็ดแดงหรือว่าชิงชันนะครับ รางก็จะเป็นรางนะครับชิงชันนะครับตัวนี้เนาะ เข้มมากนะครับสำหรับตัวรางนะครับ ตัวนี้เนาะ จะเป็นรางไม้ธรรมดานะครับเป็นรางไม้เนาะ ร่อง5มิลนะครับสามารถใส่ลูกดอกได้4มิลถึง 4.5 มิลนะครับตัวนี้เนาะ เป็นร่องราง5มิลนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับร่องรางขนาด5มิลหรือว่า6มิลทำได้นะครับ กระบอกนี้ช่วงชักอยู่ที่75นะครับกระบอกนี้เนาะ ทิ้งปลาย40นะครับกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปีกไอ้ roller นะครับ50เซนนะครับปีกแบบรูสไลด์เนาะ ตัวนี้เนาะเสริมยางรูสไลด์ได้อีก2เส้นนะครับ roller ลูกปืนครับ ลื่นนะครับ roller ลูกปืนนะครับ ลื่นเลยนะครับเนาะ roller ลูกปืนของช่างวิษณุชาวเวียงนะครับลื่นๆนะครับมาตรฐานครับ สำหรับ roller นะครับ นี่ครับ ชิงชันทั้งลำนะครับหรือว่าไม้เกล็ดแดงทั้งลำนะครับ นี่ครับท้ายนี่จะประมาณความกว้างจะประมาณ5นิ้วนะครับตัวนี้เนาะ ความกว้างนะครับ5นิ้วแล้วก็ปิดท้ายด้วยสแตนเลสนะครับปัดเงานะครับโค้งเว้านิดหน่อยนะครับตัวนี้เนาะตัดลายด้วยกระพี้ ชิงชันเหมือนกันนะครับตัดลายด้วยกระพี้ชิงชันนะครับลายจัดจ้านมากนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ นี่นะครับพี่จะเน้นท้ายใหญ่หน่อยนะครับเนาะประมาณ5นิ้วนะครับท้ายเนาะ แกะคอลาย checker นะครับลวดลายนะครับดูลวดลายนะครับ ตัวนี้จะไม่เอาแก้มนะครับพี่เขาจะเน้นแบบเรียบๆนะครับเนาะ กงไกอลูมิเนียมนะครับฝังลงไปนะครับเนาะตัวนี้งาน CNC นะครับ ตัวนี้นะครับ งอนปลายนิดหน่อยนะครับสำหรับกระโจมมือนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับแกะลาย checker นะครับกระโจมมือนะครับ เม็ด checker ทุกเม็ดนี่เน้นๆแล้วนะครับไม่มีหลุดนะครับที่ผมแกะลงไปนะครับเนาะ ลึกๆคมๆเลยนะครับตัวนี้เนาะสำหรับ ลาย checker นะครับสำหรับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สั่งได้นะครับสเปคแบบนี้นะครับสำหรับไม้ชิงชันนี่ก็ทำได้อีก5กระบอกนะครับ จะเป็นแกนล้วนๆแบบลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็รางอีกนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 4,000 อัพนะครับสำหรับรางไม้ชิงชันทั้งลำนะ ชิงชันทั้งลำเลยนะครับ
มันยังไงนี่อยู่
4,000 อัพนะครับ แต่ไม่เกิน 5,000 นะครับสำหรับ ชิงชันนะครับ สเต็ปนี้นะครับ ไก่เซฟนกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวรอพี่เขาทักมาก็จะเตรียมจัดส่งครับสำหรับพี่ธัญบูรณ์นะครับ สั่งเป็นกระบอกที่2นะครับลูกค้าบางท่านก็มี8กระบอกก็สั่งอีกกระบอกนึงนะครับจากผมไปเนาะ ก็ไม่รู้ว่าไปสะสมหรือว่าทำอะไรเนาะ 7-8 กระบอกครับแต่ก็ยังสั่งอยู่นะครับ นี่ครับ
คนเดียว
ใครชอบสเต็ปนี้ก็สามารถ โทรสอบถามได้นะครับสำหรับชิงชันลายสวยๆนะครับ เบอร์โทรครับ
ก่อนนะ
0812815459 นะครับ
มาทำมาทำ
0812815459 นะครับ
แม่นี่ก่อน
ช่างมณเฑียรนะครับเนาะติดต่อโดยตรงได้นะครับหรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรนะครับ
น่า
นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่นะครับ เข้มๆเลยนะครับ ครับ
บึ้นแล้วนะ
เข้มๆนะเพียวๆนะครับไม่หนักนะครับผมบอกนี้เนาะ
โดยตา
2 โลประมาณ2 โล 7นะครับ
มันเป็นนั่งคืองานนักมัน
ลดเพียวลดน้ำหนักนะครับ บอกนี้เนาะ นี่ครับ
เป็นมา
อันนี้แกะลายชิคเกอร์เป็นอีกแบบนึงครับกระโจมมือเนาะ เป็นลายกลมๆแล้วก็ตัดลายด้วยนะครับเส้น3เส้นนะครับ นี่นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะครับสำหรับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ครับฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับมีผลงานดีๆก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ
ปีแน่
นี่นะครับทำได้อีก5กระบอกนะครับสนใจทักมาได้นะครับสวยนะครับไม้สวย เข้มๆเลยนะครับ <coughs> ตัวรางก็จะเข้มๆนะครับเนาะ นี่ครับตัวรางก็ชิงชันเหมือนกันนะครับ ครับ
เอาเปิดเอา
นี่ครับ
น้องเก่านะเดี๋ยวเขาก็
มีตาหมานด้วยนะครับนะสำหรับตัวรางครับ ตาหมานปลายนี่ก็มีตาหมานนะครับตรงนี้นะครับ ตาหมานนะครับปลายรางนะครับเลี้ยวปลายนะครับ เลี้ยวปลายลดน้ำหนักนะสำหรับ ไอ้ตัวรางนะครับ นี่นะครับฝังแนบๆเลยนะครับสำหรับไอ้ ปีกนะครับ ต้องได้ใช้ไม้ตอกเข้าอีกนิดหน่อยนะครับถึงจะเข้าล็อกได้นะครับ ยึดน็อต4จุดนะครับแน่นเลยนะครับไม่มีขยับนะครับ ครับสำหรับตัวไอ้พันท้ายก็ยึด ติดกับไอ้ตัวรางอีก3จุดนะครับสกรูนะครับ มั่นคงแข็งแรงครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ถ้าเอาไปนะครับสำหรับหน้าไม้เชียงรายนะครับ
อืม
ครับ ครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ